สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้แม่ยายจื้นอยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง มื้อนี้มาไลฟ์สดทางจังหวัดขอนแก่น นั่นคือทีมงานของบ้านสิงห์บันเทิงศิลป์ มาศิลปินมามากมาย บ่ว่าสิเป็นแอน อรดี หรือสิเป็นทางนุกปาย พร้อมกับตะตระกูลเนี่ยละ หลายคนอยู่พี่น้อง ซ้อมเพลงซ้อมหยังกัน เดี๋ยวแม่จื้นก็สิเข้าไปทางใน พี่น้องต้องคอยติดตามชม สิเป็นจังได๋นั่น ไปพี่น้อง ไป <laughs> เอาคลิปจักคลิปกัน บ่ทันได้คลิปอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวสิบอก
ไม่ไลฟ์สดเรียกดิ
เออ สวัสดีน้องแอน
ค่ะ
ทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้มาฮอดก็มาฮอดบ่
ค่ะ
ฮอดก็มาฮอด เอา บ่เป็นหยัง จักหน่อยเฮาก็จังสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้ะ
ย่างไกลอยู่ประมาณหลายเทื่อ แต่ว่าจำบ่ได้
จักแม่นไผติ
คุณ บัดนี้เลยหัวขวน พอเลยหัวก็เลยจำได้เลย
ซ้อมเพลงไปเนี่ย
ยังค่ะ
จ้า
เดี๋ยวรอตรวจ
มื้อนี้แปลกๆ มีหมอมานำ มีหมอมา บ่ได้ยินข่าวสิได้แหย่ว่าซั่นว่า จังแหย่เฮา เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน
แหย่อีก บ่ แหย่แล้วเด้
แหย่แล้ว แหย่อีก เอา
แหย่ซุมื้อ
เออ ไปพุ้นก็สิได้แหย่อีกเด้บัดนี้ อ่ะ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ กำลังซ้อม บรรยากาศอยู่ทางในหม่องไลฟ์สดมื้อแลง เป็นภาพวิวสวยๆ งามๆ นักดนตรีกะอยู่ข้างล่าง ป้องกันอย่างดี นี่แหละ มื้อแลงก็สิได้ไลฟ์สดกัน พี่น้อง สวยๆ สวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับศิลปินเฮามื้อนี้ต้องตรวจ คันบ่ตรวจ มันก็สิบ่ผ่าน เพราะว่าเฮาอยู่ในจุดตรงที่ว่าขอนแก่นนี่เป็นเสี่ยงอยู่คือกัน
ไปแต่งหน้าใช่ไหม
ผู้ที่เข้ามาในงาน ผู้ที่เข้ามาในสถานที่ต้องได้ตรวจ มันสิมีเชื้อบ่ มาแต่ไกลหลายทิศหลายทาง มาตุ้มมาโฮมกัน สิเป็นจั่งใดนั่นพี่น้อง เอา แม่ยายจื้นก็สิไปตรวจคือกัน ทีมงานนี่ครับ โกดังเป็นหม่องนี้ ช่วงระยะยังบ่ทันได้มีการมีงาน ปกติแล้วเหล็กหมู่นี้ก็สิไปกางไปตั้งอยู่พุ้นน่ะ นำงานกาชาดแหน่ งานประจำปีแหน่ ช่วงโควิดมาก็เลยบ่ได้ ตั้งก็เลยเอามานอนตากแดดไว้ นี่นะฮะ คือตี๋น้อง ของตี๋น้องเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดให้เฮ็ดเป็นห้องไลฟ์สด เป็นโกดัง อ่ะ พี่น้องก็คอยติดตามชมไปเรื่อยๆ ในข้อ อัน บ่จะแย่เข้าไป ในข้อเจ้าคือมีแต่ได้พริกแซ่บสิว่า เพราะว่ากินข้าวเขาก็อิ่มนะ ยังเผ็ดอยู่ดิ ยัง เพิ่นหัวก็มาฮอด หมอหัวก็มา
เอ้า บ่
เป็นหยัง เอาหยัง
ซ้อมไปปะเนี่ย
ซ้อมแล้ว เขาก็บอกว่าเอาสอง เอาสามท่อนพอ เพราะว่าให้เขาฮู้ว่าเป็นเจ๊กเท่านั้นล่ะ ถืกบ่ถืกก็ใบเดียวหนึ่ง ปัวป้าปัวป้าเอา <laughs> ได้เท่าใดก็เอาได้ตลอด เพราะว่ามันบ่ถนัดได้ร้องเพลงนี่ตลอด คันเพลงเจ้าของใครแน่ เป็นเจ๊ก เพลงเจ๊ก
บอก
เออ เอาสามท่อน งูๆ ปลาๆ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เอาโลด ไผสิบาดเนี่ย ยายติ ยายบ่
เอาตัว
เอา จับกล้องให้เนี่ย เออ เอาเบิ่งไปจื้น ไปจื้นสิแง่ดัง แง่ดัง
วันนี้รู้สึกเป็นไงครับที่โดนแหย่
ยังไม่ได้แหย่ ยังไม่ฮู้จักเลย อะไรจังหวัดนม
ฮะ
อะไรจังหวัดนม
นครราชสีมาไง นม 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 นครราชสีมา เพราะอักษรย่อ อักษรย่อ
อันนี้ อด เนาะ
<laughs> อะไรนะ
อด
อด อุดร อ๋อ ได้ยินเอาดอ
ใครวัดก็เท่านี้นะ
ใช่
เครื่องเสียเปล่าวะ
จ้ะ มันตั้งนี่ไหม
ใครวัดก็เท่านี้ตลอด
ไม่จะได้บอกพี่แน่แล้วเพราะว่า
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ หลับตาครับ หลับตา
กั้นหายใจนะคะ
หมอยังใช่ หมอยังใช่ อ้าว น้ำตาแตกเลยพี่น้อง
ย่านแต่แย่น้ำบ่เนาะ
คันแสดงอาการจังซี่พี่น้อง ผู้สิแย่ต่อไปนี่หนาวดากแล้ว นะ เดี๋ยวไปยายจื้นสิเบิ่งผู้อื่น เพิ่นสิมีอาการคือข่อยบ่ น้องแอนกำลังสิแย่ <laughs> น้องแอนอรดีกำลังสิถืกแย่
แย่เสมอเลย
เออ แต่ว่ามื้ออื่นทั้งหมดเขาสิฉีดวัคซีนกัน บ่ได้ไปเด้
แม่น บ่ได้ไป
เออ ก็สิอยากนอนเนี่ย ก็สิไปสวย ก็สิทันหมอซ้ำบ่บุ มื้อแลงนี่ก็สิเดิก 6 ทุ่ม ตี 1 พุ้นจั่งสิได้นอน
แย่อีกแล้ว
โอ้ แซ่สมองเลยว่ะ
อันบอกบ่ได้เด้อค่ะ หมอบ่ต้องเฮ็ดขนาดยายจื้นก็ได้
โอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดเบาๆล่ะ คนเฮามันต้องเป็นซื่อๆดอก ถืกแย่สองเทื่อมันก็ยังบ่ทันได้ยามอยู่เด้ อันว่าแย่ดังนี่ เออ สวงวะ เอา เพิ่นคือบ่ไอคือข่อย <laughs> เออ มันไม่ได้จื้นคือจังไอเนาะบัดนี้
น้ำตาแตก เออ ไอเด้อ น้ำตาแตก
ไอทั้งไอทั้งน้ำตาแตก อ่ะ ผู้สองบาดนี้ ผู้สามไล่เข้ามา พี่น้องยังรอคิวกัน ฉีดยากับพ้องกันได้ผู้อยู่ทางหลัง <laughs> จำเป็นละที่เฮามาอยู่ในก้มส่วนมาก คนส่วนหลาย
ยายเฮ็ดเป็นตาย้านโพด
โอ้ย รู้สึกเราไปฉีดวัคซีนที่กันหมอบ่ทันได้แทง เออ ไปถ่ายแล้ว แทงไปหมอ ยังจ้า ฉันเอาก็คือห้อง
เขาเขียนยังไงนะ
เป็นการตรวจพี่น้อง
เงยหน้าขึ้น
อะไรเงย อะไรเงย
เงยหน้าขึ้นบอกให้ไหม
อะไรเงยสิ อ่ะ พี่น้อง มาแล้ว ฟังคนตรวจ นั่นเป็นคือกันกับข่อยบ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในอีกวงหนึ่ง คันดนตรีขึ้น แม่จื้นก็เลยออกมา ย่านเพิ่นร้องเพลงใส่ บัดสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้ายากอีก <laughs> ได้ยินแต่ดนตรีบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่าคันมีเสียงร้องเสียงหยังมันก็สิติดลิขสิทธิ์เนาะ บ่ อันนี้เฮ็ดคลิป มีแต่ดนตรีบ่เป็นหยังดอก ดนตรีก็บ่ได้จบเพลง แล้วก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่าให้พี่น้องได้ฟังเพลงไป เอา นี่ละคือบรรยากาศข้างในของการไลฟ์สดมื้อแลง ทางทีมงานนุกปายหรือว่าบ้านสิงห์บันเทิงศิลป์พี่น้อง แม่ยายจื้นก็ได้มาร่วมมื้อแลงบทบาทเป็นเจ๊กพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ให้พี่น้องถ้าคอยชมคอยติดตาม ช่วงนี้นักดนตรีเฮาไปแย่ดังก่อนเด้อ สวัสดีครับ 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 ไปแย่ดังเบิ่ง เพราะว่าสิบ่ไอดอก ข้อยก็ โอ้ จนน้ำตาแตก <laughs> บ่ให้ย่านวะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง ตอนนี้ยังบ่ทันได้ไลฟ์พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางในสวยๆ งามๆ เป็นภาพกราฟิก มีบ้าน มีทุ่งนา เบื้องหลัง เอา มีฮอดไก่บัดนี้
ไก่แท้ครับ
โอ้ ไก่แท้เด้อ มันไก่ปลอมเด้นี่ มีฮอดไก่ เอามาเข้าฉาก ไก่ดาราเด้พี่น้องนี่ เออ คันได้เข้าฉาก จ้ะ
เอาเกลือไว้นะครับ
โอ้ เข้าเกลือทีนี่ มันสิบ่เค็มบ่ อ่ะ เกลี่ยไก่ก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ กุ๊ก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  นี่ล่ะเขาเจ้า ภาษาอังกฤษเขาเจ้าเอิ้นไก่เอิ้นจังใดว่าซั่น กุ๊ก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 ว่าซั่น เทให้เบิดเลยเป็นหยังเหรอ
จานไปเลย
เนาะ
จานลงไป
เออ โอ้ย ก็ใส่กะจักสิว่างอันให้กำให้หยัง เอา มันก็สิกินเหี้ยคือเก่าหั่นละ นี่ล่ะไก่แท้พี่น้อง ไก่แท้ไม่ใช่ไก่ปลอม ขันก็เป็นได้นี่ แมว แมว โอ้ บ่ได้ขันจังซี่ นะ นี่แหละพี่น้อง เข้าฉากมื้อแลง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ต้องมีไก่นำ เลี้ยงไก่ อุ้ย อ่อนซ้อน ภาพสวยๆ งามๆ พี่น้อง นี่ก็อีกนักดนตรีอีกชุดหนึ่ง เล่นก่อนสิไลฟ์สด หรือว่าในไลฟ์สด พี่น้องก็ถ้าคอยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ เล็กๆ น้อยๆ อ้อยๆ แงะ บัดตี้บัดตอ ขอรอแค่แล พี่น้องก็อย่าถืออย่าซ่า แม่ยายจื้นหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาไว้ส่ำนี้คลิปนี้ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปอย่างนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL อยู่ดีมีแฮง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสับกระดิ่งให้ดังกริ๊งกริ๊ง อย่าข้ามโฆษณาพร้อม อ่ะ หยุดไว้สักก่อน เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปนั้นๆ ถ้าคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีจ้า